สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับวันนี้เราจะมารีวิวการแกะเครื่อง Oppo reno 8z 5G นะครับ หน้าจอแตกมานะครับ เนี่ยครับหน้าจอแตกมานะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องเอานำไดร์มาเป่าฝาหลังเลยนะครับ เป่าให้กาวละลายนะครับ เป่านี่ไม่ต้องร้อนมากนะครับ ร้อนพอประมาณนะครับ โอเคครับ เราต่อไปนำแผ่นโลหะนะครับ เซาะนำร่องมาก่อนนะครับ ต่อไปก็นำแผ่นพลาสติกนะครับ เลาะตามมันนะครับ ค่อยๆเลาะนะครับ เลาะไม่ต้องเข้าลึกมากนะครับเพราะ ด้านข้างนี้จะเป็นขอบ กาวสองหน้านะครับ ตรงนี้มีแตกนิดนึงครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ ตรงไหนไม่แตกก็ ไม่ควรระวังก็ได้นะครับ ต่อไปก็ค่อยแงะออกนะครับ ด้านแตกนี่เราต้องค่อยๆครับ นี่ตกมาแรงนะครับ ตรงนี้แตก นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกาวด้านหลังนะครับ ตอนหลังนะครับ ต่อไปเราก็จะขันน็อตนี้ออกให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ น็อตด้านหลังนี่ออกให้หมดนะครับ นำไขควงแฉกมานะครับ น็อตที่เก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าทำหายนะครับ เวลาประกอบก็ประกอบให้ครบนะครับ ครับมุมนี้จะเห็นชัดกว่าครับ จะใกล้ ซูมครับซูมไปนิดหนึ่ง โอเคนะครับอันดับต่อไปเราก็จะจิ้มถาดซิมนี้ออกนะครับ นี่นะครับ ก็ดึงถาดซิมออกนะครับ แล้วก็ใช้เล็บนะครับเลาะขอบนี่นะครับ ใครไม่มีเล็บก็นำแผ่นพลาสติกนี้นะครับ เราเลาะขอบนะครับ น็อตนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตเตอรี่ฝั่งนี้นะครับ ตัวจอนี่อยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ถอดแผ่นจอนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะนำไดร์มาเป่านะครับหน้าจอนะครับ ให้กาวละลายนะครับอันนี้เก็บไว้ดีๆก่อนครับ เดี๋ยวต่อไปใช้ไดร์เป่านะครับ เป่าไม่ต้องร้อนมากนะครับร้อนพอประมาณนะครับ ถ้าเป่าแล้วมันจอไม่อ้าก็เป่าอีกรอบหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้าจอแตกนี้ ไม่ซีเรียสนะครับก็ใช้น้ำมันลอนสันหยอดไปทีละนิดละนิดก็ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปก็นำแผ่นโลหะนะครับเลาะน้ำร่องกันครับ แล้วก็นำแผ่นพลาสติกนะครับเลาะตามนะครับ เลาะนี้ครับ เนี่ยจอแตกแล้วไม่ต้องซีเรียสก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ มันลอนสันหยอดไปนิดนึงนะครับ ตรงบริเวณกล้องนี้อย่าหยอดนะครับ อันตรายนะครับ เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ก็ถอดกล้องออกก่อนก็ได้นะครับ นี่ถอดกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับถอดกล้อง แล้วค่อยๆหยอดนะครับ ไม่ต้องหยอดเยอะนะครับ จอนี้มันเสียแล้วนะครับเราไม่ซีเรียสนะครับ เรื่องน้ำ ใช้ได้เป่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เนาะ โอเคนะครับ ข้าวเหนียวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดเศษกาวเศษกระจกนี้นะครับ อันดับต่อไปก็นำ แหนบนะครับแหนบแหลมๆเลยนะครับ ตัวนี้จะมีตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับอันนี้กล้องนะครับ กล้องสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นตัวสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะครับ ทำความสะอาดเศษกาวนี้ออกให้หมดนะครับ ถ้าออกไม่หมดเดี๋ยวเวลาประกบจอ จะไม่สนิทนะครับ หรือว่าอาจทำให้จอช็อตจอเสียได้นะครับ ทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ จนให้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ก่อนไม่ยากนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่หลุดก็ ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรนะครับตัวรองฝุ่น ตัวกรองฝุ่นครับ ที่ลำโพงนะครับ มันไม่หลุด นี่นะครับ โอเคนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะลองจอ ติดกาวนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นจอใหม่นะครับ จอใหม่ตัวนี้จะสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ นะครับ จะเห็นแสงนะครับ อันเก่าของลูกค้าก็สแกนลายมือได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้อง ดึงอันนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองสแกนลายนิ้วมือนะครับ ดัดไปก็สอดแผ่จอลงไปเลยนะครับ ประกบนี้นะครับ กบแผ่จอลงไปเลยนะครับ กดแบตเตอรี่นะครับ
จะดูจอนี่เลยเหรอ
แล้วก็ใช้ยางรัดนะครับ รัดนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเราต้องลองจอก่อนนะครับ จอก็วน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 แบบนี้นะครับ ประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ ลองเพื่อความชัวร์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดกาวนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็ปิดหน้าจอได้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่เลยนะครับ เพราะรุ่นนี้ต้องกดสวิตช์ปิดเปิดนะครับ กดยากนะครับ ถอดแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ถอดแพจอนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลอกแผ่นพลาสติกนี้นะครับออกนะครับ พลาสติกนี้ออกนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ออกตรงนี้ก่อนครับ อันดับต่อไป เดี๋ยวเราจะมาติดกาวครับ ข้อควรระวังนะครับ นี่ครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เว้นไว้นิดนึงนะครับ อย่าทาทับนะครับ เดี๋ยวตัวเซ็นเซอร์นี้ไม่ทำงานนะครับ อันดับต่อไปก็นำกาวนะครับ ติดหน้าจอมาติดนะครับ เว้นไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้ากาวตรงไหนเลอะก็เช็ดด้วยนะครับ ตรงไหนเลอะก็เช็ดเอานะครับ โอเคนะครับ อันดับต่อไปแล้วก็นำจอครับ เช็คดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับ โอเคนะครับ สอดแผ่จอเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกบเลยนะครับ ก็เช็ดเศษกาวนะครับ ประกบแพจอนะครับ ประกบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็นำยางรัดมารัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปก็ลองเปิดเครื่องนะครับ โอเค เช็คดูว่ามีแสงลอดไหมครับ ถ้าไม่มีก็ติดสกอตเทปได้เลยนะครับ ไปแล้วก็นำสกอตเทปมาติดนะครับ ติดไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครับ หรือว่าจะทำอะไรแต่อย่าละนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยมาประกอบเครื่องนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแกะเครื่องประกอบเครื่องกันนะครับ ถอดสติ๊กเกอร์นะก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ถอดแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ หาอะไรมาลองก่อนนะครับ กดแบตเตอรี่ต่อนะครับปึ๊บ แล้วต่อไปก็ประกบตัวครอบนี้เลยนะครับ เก็บเศษกาวนี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาติดกาวไปใหม่ก็จะนี่ครับ โอเคนะครับ อันดับต่อไปเราก็ขันน็อตนะครับ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะนำกาวใสนะครับ หรือว่า กาวติดหน้าจอนะครับ มาติดครับ แล้วใครจะติด เซฟกาวสองหน้าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราควรทำความสะอาดนี้ไป สีมันจะลอกล่อนนะครับ มีร่อนนิดนึงนะครับ นี่นะครับ กาวนี้ไม่ต้องทาเยอะก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทาทั่วก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับต่อไปเราก็จะติดวอยก่อนนะครับ แล้วเราจะมีประกัน1 เดือนครับ หลังงานซ่อมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ประกบฝานี้ไปเลยนะครับ แล้วก็รีดๆให้ลงล็อกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ยางรัดนะครับ รัดไม่ต้องแน่นมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วตอนทำไม ติด หน้าจอติดกาวหน้าจอทำไมไม่ใช้ยางรัด เพราะกาวมันแห้งมันเซ็ตตัวแล้วนะครับ ก็เลยรัดได้นะครับ หรือว่าใครจะรัดตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ให้กาวมันแห้ง เดี๋ยวเราก็มาเก็บเศษกาว หน้าจอ ทำความสะอาด แล้วก็ ติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว รุ่นนี้จอสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ลูกค้าดูนะครับ ลองให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนะครับ ไม่ติดครับ นี่นะครับ เด้งนี่เลย โอเคนะครับ ประมาณนี้ สแกนได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ